กลับมากับรายการ Dude Sweet นะครับยังคงอยู่กับน้องสายรุ้งนะครับ
เย่
ตอนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เราจะจับเอ่อเรียกว่าเป็นคำถามจากทางบ้านจากทาง
ครับผม
Facebook นะครับอ่าเริ่มเลยครับน้องรุ้ง
ครับผม
เอาเลยนะ
เอาเลยอ่ะเอาเลยเหรอคนเยอะ
เฮ้ยทำไมถึงจับไข่เลย
<laughs> จับเลยจับไข่เลย
อ๋อ
ไข่นี่ใหญ่ดีนะคะเต็ม
เออ ใหญ่
เออเท่าๆ
มือดี
เลยเออ
กับของพี่อ่ะ
อ๋อ
ครับผมไข่ใหญ่เดือนเท่านี้
ไข่เท่าลูกบาสเดือยเท่าก้านบุหรี่
<laughs> อ่ะอันนี้แล้วกัน
เออ
โอ้โห
โอ้นี่ลายมือดีนะเนี่ยมือดู
คุณทำอะไรของคุณ
คืนนี้มีอะไรทำนะในมือเออ
เออ
ค่ะ
อ่ะ มีกลิ่นติดกับบ้าน
ไหนดูดิ
ลุ้น
โอ้ยนี่มาละ คุณคิดยังไงกับ
เชิญเชิญ
one night stand ถ้ามีผู้ชายมาขอ one night กับคุณคุณจะทำอย่างไร
อ่าได้อยู่ได้อยู่เพราะว่าปกติเนี่ยเขาจะต้องปิ๊งก่อน
เออ ใช่
ใช่
อ่าแต่ถ้าเกิดในเคสที่ไม่ได้ปิ๊ง
ไม่ได้ปิ๊ง
ไม่ได้ปิ๊งจะทำจะมีโอกาสไหม
ไม่เลยไม่ศูนย์เปอร์เซ็นต์
เหรอถ้าเมาปิ้นเนี่ย
ก็คนมันไม่ชอบอ่ะใช่ไหม
ถ้าเมาปิ้นเลยอะเมาปิ้นเลยอะ
เออ
ก็ยังมองเห็นอยู่ <laughs>
อ๋อยังเห็นอยู่นะ
อ๋อยังแสดงว่าเป็นคนเมามีสติ
ก็ยังเห็นอยู่ มีสติใช่ไม่เมาแล้วไม่ไม่แบบว่า
อ่า
สายตาสั้นไหม
ไม่ค่ะไม่
อ๋อสายตาดีด้วย
สายตาดี
ครับ
อ๋องั้นแปลว่าเวลาเล็งผู้ชายเนี่ย
ยังไง
ต้องรอเราสามารถเล็งใช้
ค่ะ
เหมือนริวจิตสัมผัสเลยไหมอยู่ในความมืดแสงไฟแบบสาดปั๊บปั๊บปั๊บสามารถรู้เลยไหมคนนี้
สลัวสลัว
โอเคคนนี้ไม่โอเค
รู้
ว่าหล่อไม่หล่อ
แต่ ต้องดูสองที
ตอนดูตอนไหนตอนเลิก
อ๋อ
คือ
อีกที
แวบแรกไม่ใช่
ตอนดู
แวบแรกเนี่ย อาจจะแบบ เฮ้ยหล่อ
อ่า
แต่พอ
มาดูใกล้ๆอีกที
ไฟส่อง แวบสองดูหน้าตรง เออ ไม่ใช่ก็ไม่ใช่
หน้าเป็นรูอะไรเงี้ยเหรอ
โอ
<laughs> เพ้ราะบางคนเห็นปะมุมเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
โอ้มึงเท่มาก แต่พอแบบหันหน้ามา
อ่าอ่า
ไม่ใช่ก็
โอ้หันหน้ามาเค
อ๋
เคชัดๆเอ
<laughs>
อ
อ
เท่เลยแหละ
เออเฮ่เลย
เออ เออ
<laughs> ใช่
เอามาเฮ
ก็
แล้ว
่
ไม่
เคยไหมที่แบบว่า
ว่า
อ่า งวดที่เจอกันเนี่ยมีความรู้สึก feeling หล่อแต่พอตื่นมาเจอแล้วแบบ ไม่ใช่ว่ะมันไม่เหมือนเมื่อคืนที่เห็น
เคยนะ
มีไหมมีไหม
เคย นั่นแหละ one night stand นั่นแหละ
เออเออเออ
กลางคืนน่ะ โอเคนะ
แล้วกลางวัน
แต่ตื่นมา มันไม่เหมือนเมื่อคืนน่ะแต่ไม่ได้ขี้เหร่
เออ อ่าอ่าอ่า
คือกลับกลายเป็นว่าไม่ใช่สเปค
อ่า อ่า
เมื่อคืนทำไมดูเข้มพอโตมาทำไม
อืม
เอ้ยพอโตพอโต
เออพอโตมา
โตโตมาหมายถึงว่ากินตั้งแต่เด็กกินตั้งแต่เด็กเลย
พอตื่นมา พอตื่นมา
ไม่ใช่พอตื่นมา กลายเป็นเกาหลี
อ๋
แบบหน้า
อ๋อ
อ
ขาวดูแบบเออสะอาดเกาหลี
อ๋
อ๋
มัน แต่ก็
อ
อ
ไม่ได้ขี้เหร่ก็ถือว่าไม่พลาดอ่ะ
อ่าก็ถือว่าโอเค
ไม่พลาดถือว่าไม่พลาดถือว่าไม่พลาด
ใช่ก็ถือว่าโอเค
เออ
จัดหนักอยู่เมื่อคืน
แต่ก็ไม่คุยต่อแล้วนะ
เออ
เพราะว่า
คือ
อ๋อ
ไม่ใช่แล้ว
เหรออ่ะแล้วมีไหม one night stand เสร็จแล้วสามารถคุยต่อเป็นแฟน
เนี่ยที่เพิ่งเลิกไปเนี่ย
อ๋อเหรออ๋อเหรอเหรอเหรอ
คือไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำไป เพราะว่าเขาเพิ่งเลิกกับแฟน แล้วเราจะไม่ค่อยยุ่งคนที่แบบว่ายัง
เออเออ
hurt หรือว่ายังไงอยู่
ยังมี
อ๋อ
ก็คือแฟนเก่าใช่
แฟนอยู่ไม่ยุ่ง
แต่
ไม่คนเจ้าชู้มัน มีแฟนนับไหม
นับไหมหมายถึง
คือหมายถึงว่าสมมติว่ามีแฟนอยู่แล้วตรงสเปคเราเข้ามา one night stand กับเราได้ไหม บอกไม่มี
ถ้า
ได้สบายเพราะว่าเขาชอบผู้ชาย
ใช่ถ้าไม่คิดถ้า
อ่
เจ้าชู้
ใช่ถ้าไม่คิดอะไรอ่ะ
า
เออ
โอเคคืนนี้จบ
อ่าโอเคแต่ถ้าผูกพันเนี่ยไม่เอา
อ่า
ใช่ไม่เอา
มีเบอร์ไหม
เพราะว่าเขามีแฟนแล้ว
<laughs> อ๋ออ๋อ
อย่างไอ้เมื่อกี้ค้างอยู่ที่บอกว่าอะไรนะ
มือถือกูอยู่ไหน
<laughs>
ครับต่อต่อ
ที่ที่ค้างอยู่ว่า one night stand แล้วคบต่อใช่ไหม
อ่าอ่า
มีค่ะคบแต่คบได้แป๊บเดียว
เออ
อืม
เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรเมียจับได้
ทำไม เปล่ามันก็ไป
เพราะ
one night stand กับคนอื่น
ไม่ใช่มันเสร็จเร็ว
อ๋อ
อ๋อ
แล้ว
เสร็จเหรอ
มันมันไม่ใช่ปะแบบตุ๊ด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 เอ้าแล้วกูล่ะ <laughs> ยัง
เอาไม่
เอาน้องเขาน้องเขาจบ
ใหม่
เออ
เร็ว
เปล่ากินใหม่ไงมาใหม่ไง
สองอาทิตย์ ไม่อะอย่างวันแรกอะเสร็จเร็วอาจจะตื่นเต้น
อ่า
อ่า
เออเจอครั้งแรกแต่นี่
เสร็จเร็วต้องกินป๊อปอัพบอกเลย
<laughs> แต่นี่มาเรื่อยๆมองแล้วก็ปุ๊บปุ๊บเสร็จมองปุ๊บปุ๊บเสร็จยังไม่ได้อะไรเลย
อ๋อ
เร็วกับเร็วกับนานอ่ะแบบสักชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
อุ้ย
ชั่วโมงนึงก็นานไปพังพอดี
ชั่วโมง นานไป ประมาณยี่สิบถึงสามสิบนาทีกำลังโอเค
อ่า
หมายถึงรวมเล้าโลมไหมรวมเล้าโลมไหม
กำลังกำลังได้ feel แล้วลมสักห้านาทีหกนาที
เออ
อ่าแล้วอีกยี่สิบห้านาทีคือปั๊บป้าบ
ป้าป้า
เออวันหลังเนี่ยใครเสร็จเร็วเราเก็บป๊อปอัพไว้ในตัวเลย
ครับผม เออ
พี่ช่วยแดกแดกให้
<laughs>
มึง
หนูก่อนสักเม็ดหนึ่ง
ใช่กินก่อนนะ
เออ
เอออ๋ออาจับต่ออีกลูกหนึ่งค่ะเออแปลกไว้เรื่อง
มีคนถามว่ากินแล้วมันขึ้นเลยเปล่าพี่
เรื่อง ชั่วโมงหนึ่งครับชั่วโมงหนึ่ง
ใช่
อ๋องั้นหนูต้องให้แจกก่อนชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งโอเค
แจกทั้งผับเลยอ่าใครขอเบอร์ไปเอาไปก่อนใครเป็นผู้โชคดี
ไป ไปถึงแจกก่อน
เดี๋ยว
<laughs>
เออมึงรับไป
หนูจับฉลากคืนนี้
เออ
นะ
เดี๋ยวหนูจับฉลากคืนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวชี้เอาเองนะออกคนไหน
เออ
เออ
ได้เลยเวลามีเซ็กอะไรสิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาด
ห้ามทำเด็ดขาด
นอกจากเสร็จเร็ว
อืม
นอกจากเสร็จเร็วเดี๋ยวนะ
มีแม้ประสบการณ์แย่ๆตอนมีเซ็กแล้วรำคาญมาก
ห้ามทำเด็ดขาด
ดูบอลได้ไหม
ประสบการณ์ประสบการณ์ไม่
กำลังทำอะไรกับตัวเองอยู่แล้วก็ดูบอลดูบอลดูบอลได้ไหม
<laughs>
ดูบอล
เออหรือว่าเปิดทีวี
ก็เลือกสักอย่างสิเนาะใช่ไหม
สมมติว่ามีเซ็กอยู่แล้วเปิดทีวีที่มีบอลได้ไหม
เอออันนี้อย่างหนึ่งเหมือนกันสมมติว่าอันเนี้ย
ยังไง
มีเซ็กอยู่แล้วทีวีมันดันขึ้นมาสิ่งที่เขาสนใจแล้วเขาหันไปดูทีวี
อืม ใช่ เออนั่นแหละนั่นแหละ
แต่ก็ยังไม่หยุดแต่ด้วยความที่เราแบบ
ใช่
ไม่สนใจ
ยังไม่หยุด
กำลังงี้อยู่กำลังงี้อยู่
กูอะ
<laughs> เออ
แต่ไม่สนใจเราเออ
กำลังกำลังงี้อยู่ สักพักเฮ้ยโรนัลโดเร่งหน่อยเร่งหน่อย
ไม่ใช่แต่เขาด้วยความที่เขามุ่งไปตรงทีวีแต่
เออ
เออ
ข้างล่างเขายังอยู่กับเรา
ยังทำอยู่ยังทำอยู่
เออ
แต่เราก็ไม่มีอารมณ์ร่วมแบบว่า
เออ
ทีวีอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
วันหลังเราก็อยู่ข้างล่างเราก็ซอยอีกซอยอีกโรนัลโดยิงเลยยิงเลย
<laughs> เลี้ยงหน่อยเลี้ยงหน่อยหลบซ้ายหลบซ้าย
เอ อ
สับขาหลอก
ตอนนี้โรนัลโดซอยยิกนะฮะซอยยิก
เออ เออ
เออนี่แหละเออใช่ใช่ดูทีวีนี่แหละไม่
เออ
ห้ามเลย
อืม
งั้นไม่สมควรเปิดทีวีควรสมควรเปิดเพลงไว้ดีกว่า
ครับ
เราร้องดังปะล่ะ
เออ
มันก็ไม่ดังมากโอ้ไม่ใช่ก็ไม่ใช่หนังเอวีญี่ปุ่นมาที่ก็แบบอ้ายเสียง
เออ เออ
เอาไม่แน่
เสียง
ไม่แน่บาง
นะ
เสียงดังกว่าอีก
คน
บางคนน่ะ
บางคนมันลั่นลั่นคอนโดเลย
ลั่นโอ้ยลั่นลอดประตูเลยอ่ะ
เหมือนฆาตกรรม
เคยเดินผ่านห้อง เคยเดินผ่านห้องที่ต้องผ่านห้องแล้วไปถึงห้องเราใช่ไหม
อ่าอ่า
เออ
ข้างห้องเขาทำศึกสงครามกันอยู่
โอ
อ๋
แล้ว
้
อ
เสียงคือดังแล้วนางก็แบบใต้ลอดประตูก็ได้ยินใช่ไหม
เออเออเออ
นางก็นางก็ยืนฟัง
อ๋อ
ยืนฟังด้วย เวลายืนฟังพวกนี้มีอารมณ์ไหมถามจริง
ครับ
ก็แล้วเคยแกล้งเพื่อน
มีไหม มีไหม
มี มีนะ
เหรอ
แล้วเคยแกล้งเพื่อน เพื่อนอ่ะนอนอยู่กับผู้ชายใช่ไหมโทรไปพอดี
เออ
แล้วนางก็บอกว่า
เออเออ
มึงแค่นี้ก่อนนะ หัวแม่งสะกิดอีกแล้ว
อ่าอ่า
แบบมึงไม่ต้องวางกูจะฟังกูจะ
จะฟังจะฟังคันคัน
มัน มันวางโทรศัพท์คว่ำไว้
เออ
คว่ำไว้ปุ๊บมึงเราก็เราก็แอบฟัง
โอ
แต่สนุก้มากเลยนะ สนุกเลยฟังมันก็แบบ
ได้ลมไหมได้ลมไหม
เอาตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ๊ย ตัวเองโอ๊ยตัวเองแล้วเราก็
เออ
ยังไงนะยังไงนะ
เราจะขำก็ไม่ได้
ตัวเอง
ยังไงนะเสียงไงนะ
แบบมันแบบ โอ๊ยตัวเองโอ๊ยเดี๋ยวนะมึง
<laughs>
แล้วก็แล้วก็แบบเราก็จะขำก็ไม่ได้เพราะมันไม่รู้มันปิดเสียงไว้หรือเปล่าไงเราก็แบบ
อืมอืมอืม
เราก็เกรงใจฟังมาห้าทีอ่ะแล้วก็วางให้มัน
อ๋อ
เออ
แต่แต่ตลกนะแกล้งเพื่อน
แล้วแล้วมีอารมณ์แล้วทำยังไงอะ
เปิดทีวี
เวลาเรามีอารมณ์แล้วแก้ขัดยังไง
เปิดทีวีอะจะตัดตัดปัญหาในการเปิดทีวีเพราะไม่มีใครอยู่ด้วยอยู่คนเดียว
เปิดหนังโป๊อย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ
เปิดลำโพง
อ่ะแล้วผู้หญิงเขาไม่ฮิตช่วยตัวเองเหรอ
คนอื่นอาจจะมีนะคะประสบการณ์เพื่อนมีแต่โดยส่วนตัวไม่เคย
ก็มี เออเออ ขี้ขี้เกียจเหรอ
มันรู้สึกกลัวๆต้องให้คนอื่นทำให้
อ๋อเอาเบอร์มือถือกูมา
อ๋อ
มันไม่เหมือนผู้ชาย
ฮะ
มันไม่เหมือนผู้ชายที่มันอยู่ข้างนอกแล้วมันก็แบบ
อ่าอ่าอ่า
เอออะไรอย่างเงี้ย แต่ผู้หญิงมันต้องเอาเข้าไปข้างใน
โชคโชคดีนะมีเบอร์น้องแต่อยู่ข้างล่างแล้ว
หรือว่าถ้าไม่มีอะไรเนี่ยกลับบ้านพี่ยกให้ก็ได้ไม่เป็นไรไปลอง
ครับผม
อันนี้มันนิ่มไปไง
หัดใช้ดู
อันนี้มันฝืดฝืดเอานี้แล้วกันนี่นี่
อ๋อ
เออ
อันนี้เป็นหนังอีกอุ้ย
นี่ไม่หนังเลย
โอ้โหอันนี้ควงสว่านเลย
ม
น่ากลัว
ควงสว่านควงสว่านอ่ามาคำถามต่อไปครับ
า
มาจ้า
มาเลย
ใครใครล้น
อืม ผมเพิ่งจะเห็น หินนำโชคของคุณ
โอ้ใหญ่มาก
ครับ
ช่วงนี้ดวงซวยมากเหรอครับเม็ดใหญ่เหลือเกิน
ตอนนี้กะว่าจะเอาเขาตะนาวศรีมาห้อยครับผม
ผมเคยเห็นน้องผู้หญิงคนหนึ่ง
คอ
ห้อยหินนำโชค
ยังไง
อย่างที่ผมบอกครับน้องคงดวงไม่ค่อยดี
ครับ
ทำไมคะ
ห้อยจากต้นแขนจนถึงต้นศอกเลยนะฮะ
โอ้
เผื่อเขาผูกดวงไว้เท่ากัน
เออใช่
เออ
อันนี้พอดีบอสให้มาครับผม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ต้องใส่หน่อย
อามาจัดไป
คุณถ้าคุณกำลัง featuring กับแฟนอยู่แล้วจู่ๆมีผู้หญิงคนหนึ่งพังประตูเข้ามาแล้วบอกว่า นั่นผัวฉัน
เออ
แกจะทำอย่างไร
เคยไหม
เดี๋ยวก่อนไม่กูเสร็จก่อน อารมณ์ค้าง
ขอเสร็จก่อนขอเสร็จก่อน
แป๊บนึง
พอเสร็จก่อน
แป๊บนึง ไปก่อน
<laughs>
ไปก่อนเดี๋ยวสิ
แต่
โอ้
แต่ด้วยความถ้าเกิดถ้าเกิดเกิดมาจริงๆใช่ไหมก็คงจะตกใจอ่ะ
เออเออ ไปไม่เคยใช่ไหมชีวิตนี้ไม่เคย
แต่ไม่เคยไม่เคย
หรือไม่ก็มี
อ๋อ
แต่แต่
ทางที่สองนะ
ไม่เคยไม่เคยเอ่ออยู่บนเตียงแล้วผู้หญิงเปิดมาเจอ
อ่า
แต่เสร็จแล้วผู้หญิงเปิดมาเจอ
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อ
แล้วทำไงทำไงตอน
ประตูแล้วประตูไม่ได้ล็อกเลยนะ
เออ
หมายถึงเป็นคอนโดเงี้ยเหรอ
เราอะอาบน้ำเสร็จแล้วเป็นห้องที่ชลบุรีเป็นห้องพักเออบอกทำไมที่ชลบุรี
เออเออ เออเออ
เออเออ
แล้วก็ เสร็จแล้ว
คนใต้ไปไกลเนาะไป
เออเออ
อาบน้ำอาบน้ำเสร็จแล้วแต่ใส่ผ้าขนหนูอยู่
ถึงชนเลยเว้ย
แล้ว
อ๋อ
อืม
แฟนกำลังจะอาบน้ำ
อ่าอ่าอ่า
สักพักผู้หญิงเปิดประตูออก
และอีผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
แฟนเก่า
อ๋อแฟนเก่า
แต่เหมือนกับว่าผู้ชายมันเจ้าชู้ไงเข้าใจ
อ๋อ
โอเคโอเค
ปะเหมือนกับว่ามันก็ยังคุยกันอยู่
อ่า
อ่า
แต่เราเป็นแฟนปัจจุบัน
อ่า อ
อ่า
ฉันืก็
ม
ตอนแรกมันไม่เข้ามาหนูก็นึกว่าแม่บ้าน
อืม
อ๋อ
<laughs> นึกว่า นึกว่าแม่บ้านมาเก็บขยะอะไรอย่างงี้
รู้เลยอะโรงแรมแบบไหนอะมีแม่บ้านด้วย
เออ
นึกว่าแม่บ้านแล้วก็แบบ
เอาแล้วทำไมแฟนเก่ามาหาที่โรงแรม
แล้วไปเปิดประตูนาง
<laughs> ตามมาเหรออย่างเงี้ย
ไม่มันเป็นห้องไม่ใช่โรงแรมแต่เขามีแม่บ้านอยู่ใช่
อ๋อ
คิดว่าคนใช้
อ๋อโถ
คิดว่าแม่บ้าน
เปิดเปิดเข้ามาอาร์ต
เออ
นั่นผัวฉัน ต่อปะ <laughs> เออ
<laughs> แต่น้องไม่ได้พูดอย่างนี้เขาไม่ได้
เออ
ร่วมกันเปล่า
พูดอย่างนี้
ดีแม่เปิดมานั่นผัวฉัน อีนี่แฟนปัจจุบัน นี่เธอเอาคนใช้เป็นเมียเหรอ
<laughs>
<laughs> ไม่แต่แต่เราไม่ได้ดูถูกนะแต่คือน้องเขามาแบบว่า
ขี้เหร่
มาหัวเซอร์มาแล้วก็แบบว่าใส่กางเกงขาสั้นเสื้อยืดมาอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่รู้เพราะเราเห็นเห็นผ่านกระจก
อืม เออ ลูกคนงานเปล่า
เราเห็นผ่านกระจก
อ๋อ
เราก็นึกว่าไม่อะไรเราก็ทำต่อนึกว่าแม่บ้านจะมาเก็บขยะหรือว่าอะไรอย่างงี้
เออเออ แล้วแล้วแล้วฝ่ายหญิงคนนั้นเขาทำไง
เออ เขาก็มองหน้ามองว่าผู้ชายนะ
เออเออแล้วยังไงเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นต่อไหม
มันก็ยืนสงสัยจะโกรธมากมันก็ยืนนะก็บอกว่า
นางโกรธ
รักมากเหรอผู้หญิงคนเนี้ย
เออ
อ่า
แล้วไงต่อไงต่อ
เออ แล้วนางก็เข้ามาก็ผลักประตูโคมแฟนหนูเตะทีหนึ่ง <laughs> แฟน
เตะเตะผู้หญิงเหรอ
แฟนเตะผู้หญิงเตะโชว์กูเลย
อ๋อ
<laughs> หนูก็แบบเฮ้ยก็ตกใจไงเพราะไม่ไม่
อืม
เตะเตะเตะจริงหรือเตะเล่น
ชอบไม่ชอบเลยเตะจริงๆเลยปักเข้าแบบตรงนี้เลย
ๆเตะหลัง
โอ้โห
แล้วหนูก็แบบ
โอ้โห
เตะแบบจริงๆหนูก็ตกใจใช่ไหมหนูก็ตกใจหนูก็วิ่งเข้าไปเฮ้ยมึงแล้วแบบมันก็
บัวขาว
ออกไปเลยมึงออกไปเลยไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้นนะมึงมึงกลับไปเลยมึงออกไปเลย
อ๋อ
แต่เราก็โหดนิดนึง
อ๋อ
อ๋อ
สักพักน้องก็น้องก็ปิดประตูน้องก็ยืนยืนอยู่หน้าห้องยืนรออยู่หน้าห้อง
หลังจากนั้นหลังจากนั้นแกเคย
กู
เตีย
โดนเตะบ้างไหมแกเคยโดนเตะ
โดน
ไม่เคยแต่เตะโทรศัพท์หนูพัง
บ้างไหม อ๋อ
เตะโทรศัพท์หนูพัง
เออ
คือมันก้านคอหรือไง
มันมันเหมือนกับว่า
เขาเป็นนักบอลเหรอหรือไงเอะอะเตะ
<laughs> ใช่แต่ดีนะมันเตะหนูหนูนั่งอยู่ไม่งั้นเตะ
อ๋
เออ
ตายห่าเออแต่เตะโทรศัพท์แต่ดีนะไม่ทำหนูแต่หนูก็เลิกกับเขาเพราะเรื่องนี้แหละเจ้าชู้
อ อ๋อ
ไอ้เจ้าชู้อะไม่เท่าไหร่นะ
อ่า
แต่ในระยะเวลาห้า
ไอเตะมือถือ
เห็นมือถือเนี่ย
เดือน <laughs> เตะ
อ่าอ่า
เพิ่งซื้อด้วย
อ่าแล้วห้าเดือนทำไมห้าเดือนทำไม
เออโกรธมาก ระยะเวลาห้าเดือนหนูที่หนูจับได้ว่ามันไปนอนกับผู้หญิงคนอื่นอะ
เออเออ
เจ็ดคน
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าช่วงหน้าว่า
เออ ครับ
ค่ะ
ผู้ชายคนนี้มันมีดีอะไรทำไม
<laughs>
มันสามารถไปมีผู้หญิงได้เยอะแยะมากมายเต็มไป
โอ้
เอออยากรู้
หมดเดี๋ยวกลับมากับรายการ Dude Sweet ครับ
เย่
ไม่รู้จักเลยเออใครอย่างเงี้ยแล้วก็
ต่อหน้าผู้หญิงคนนั้นเลยเหรอแล้วก็บอกไม่รู้จัก
เออแล้วฉัน ไม่รู้จัก
ทั้งที่เพิ่งพาไปกินข้าวเมื่อวาน
เมื่อคืนนะเมื่อวานเนี่ย
ใช่
โอ้ยนี่สามมาก
ไอ้เหี้ย
เราก็เลยเอารูปให้ดูเนี่ยห้องมันใช่ไหมเออ
เออ
มันก็มันก็เงิบ
สนับสนุนโดย ลีโอเบียร์